เห็นในข่าวไม่เว้นแต่ละวันนะก็มีกระบวนการค้ายาเสพติดจริงๆมีตั้งแต่รายย่อยไปจนถึงรายใหญ่อย่างที่คุณปิงรายงานเนี่ยหลักแสนแล้วเราอ่านหลายต่อหลายครั้งก็มีเป็นหลักล้านแล้วจะจัดการแก้ไขกับปัญหายาเสพติดยังไงเพราะอย่างที่คุณปิงบอกก็ถูกต้องเลยก็คือยาเสพติดเป็นต้นตอของปัญหาอื่นๆในสังคมตามมาย้อนไปเมื่อวานนี้ของคุณผู้ชมเจ้ากระทรวงยุติธรรมอย่างพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยเป็นประธานการประชุมซึ่งเป็นการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเพื่อปราบปรามแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีอยู่ในบ้านเรา
ครับ ใช่ ครับ
หลักๆเมื่อวานนี้ตีกรอบเลยนะว่าภายในระยะเวลา3เดือนจะต้องทำให้ผู้เสพยาเสพติดในชุมชนหลักแสนนะคะตัวเลข 200,000 คนจะต้องให้กลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาบำบัดให้ได้แล้วที่สำคัญใน25จังหวัดนะที่พบว่ามียาเสพติดระบาดรุนแรงในกรอบเวลานี้ต้องจัดการให้ได้ด้วยแล้วในขณะเดียวกันก็จะมีการตั้ง Task Force หรือว่าคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมาเลยเพื่อปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะทั้งยังจะมีการประสานข้อมูลข่าวปฏิบัติการสกัดฟอกเงินรวมไปถึงแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งค้ายาข้ามชาติอันนี้ก็ต้องได้รับการจัดการด้วยเหมือนกันโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหลังจากประชุมเสร็จก็เปิดเผยเลยนะคะว่าหลักๆจะให้มีการดำเนินมาตรการทุกอย่างเข้มข้นขึ้น90 วันหรือว่า3เดือนเนี่ยจะติดตามใน3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกคุณผู้ชมไปดูความต้องการของผู้ใช้ยาเสพติดที่พบว่าจำนวนคนใช้ยาเสพติดในชุมชนมีน้อยกว่ากลุ่มที่อยู่ในเรือนจำหรือว่าผู้ที่อยู่ระหว่างการคุมประพฤติเห็นบอกว่าจะมีการเพิ่มเงื่อนไขให้กลุ่มคนเหล่านี้ประมาณ 200,000 คนนะคะไปบำบัดใน3เดือนซึ่งเดี๋ยวกระทรวงสาธารณสุขจะมีการคัดกรองใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่ละเลยในเรื่องของสถานที่บำบัดฟื้นฟูโดยเฉพาะอย่างที่บอก25จังหวัดที่มันมีปัญหาร้ายแรง 2. ติดตามเรื่องไหนเรื่องการสืบสวนจับกุมผู้ค้ารายย่อยที่มีจำนวนมากอย่างตรงไปตรงมาค่ะโดยเฉพาะกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพราะก็ต้องยอมรับว่ามีคนในบางคนก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นผู้ค้ำยันทั้งในระดับท้องถิ่นภูมิภาคและในระดับประเทศจะมีการจัดการอย่างเด็ดขาดมีสำนักงานปปส.เป็นหน่วยงานกลางนะคะในการประสานข้อมูลและการปฏิบัติอาจจะมีการยกระดับขึ้นมาเป็นหน่วยปฏิบัติการด้านข่าวสารโดยเฉพาะเลยค่ะเพื่อต่อสู้กับการฟอกเงินในอนาคตและสุดท้ายจะเป็นมาตรการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศรวมถึงกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศบังคับใช้มาตรการยึดทรัพย์กลุ่มผู้ที่ลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามาในไทยให้เข้มข้นกว่าเดิมหลังจากนี้ครบ 90 วันแล้วจะให้นิด้าโพลสำรวจความเห็นความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยส่วน 25 จังหวัดที่มีปัญหาค่อนข้างรุนแรงจะต้องมีการปฏิบัติให้เห็นผลเป็นพิเศษและต้องมีการกระจายอำนาจการตัดสินใจไปยังศูนย์ปฏิบัติการต่างๆในระดับพื้นที่ด้วยค่ะ
บัดก็มีมาตรการทุกมาตรการที่จะต้องเข้มข้น แต่เราก็ในช่วง 90 วันเนี่ย เราจะมีการเร่งรัดติดตาม ในเรื่องสำคัญคือกลุ่มดีมาน หรือผู้ใช้ยาเสพติด คนกลุ่มนี้ ไม่สมัครใจไปบำบัด แล้วก็ศาลได้สั่ง รอลงอาญาคือจับแล้วเป็นศาลแขวงใช้เวลา 3 วันก็ปล่อยออกมาแล้ว แล้วก็ ไปอยู่ในชุมชนหมู่บ้านเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ได้บำบัดรักษา ก็เราก็มีช่องทางที่จะ ทำยังไงจะเพิ่มเงื่อนไข ขอให้ไปบำบัดรักษาคือคนกลุ่มนี้รวมถึงคนอื่นๆเนี่ยใน 3 เดือนเนี่ยเราวางเป้าว่าจะนำคนประมาณสัก 200,000 กว่าคนเนี่ย มาบำบัดรักษาเรื่องสถานที่ฟื้นฟูการสถานที่บำบัดต้องมีให้พร้อมทุกจังหวัดนะครับแล้วเราก็จะเน้นใน 25 จังหวัด ที่ทางนายกรัฐมนตรีได้รวบรวมปัญหาและยกระดับ
นี่นะคะทางด้านของพันตำรวจเอกทวีก็ย้ำว่าท่านนายกเนี่ยต้องการให้ประชาชนมีความพึงพอใจ แล้วก็ให้เชื่อมั่นด้วยว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เมื่อวานร่วมประชุมกัน อย่างพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.ก็ย้ำนะคะว่าจะมีการปราบปรามนักค้ายาเสพติดกันอย่างจริงจังให้ความสำคัญกับการบำบัดรักษาด้วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชแน่นอนนะอยู่ในสังคมไม่ปลอดภัยไปก่อเหตุอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะคะจะให้หน่วยงานด้านความมั่นคงฝ่ายทหารสนับสนุนที่เป็นลักษณะของสถานที่ที่เป็นค่ายบำบัดแล้วก็ให้เห็นผลตามกรอบเวลา 90 วันส่วนนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกเองก็ยืนยันมุ่งเน้นเลยว่าจะมีการผลักดันบทบาทจากทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดคือทำกระทรวงเดียวไม่ได้ต้องบูรณาการทั้งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงานรวมไปถึงกระทรวงมหาดไทยและที่สำคัญอันนี้ที่น่าสนใจนะอย่างที่บอกค่ะพอกรอบเวลาครบ3เดือนหรือ90วันเนี่ย
ครับ
จะให้นิด้าโพลไปสำรวจความคิดความเห็นของพี่น้องประชาชนเลยว่า
อืม
พอใจมากน้อยขนาดไหนกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ
เนี่ย